สวัสดีครับ ผู้ใช้งานเว็บบอร์ดทุกคนนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเว็บบอร์ด เมื่อเราใส่สคริปต์นะครับ หรือว่าโค้ดอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของปรับแต่งส่วนหัวและท้ายบอร์ดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วกดตกลงกด save แล้วนะครับ เว็บบอร์ดพังนะครับ หน้านี้เข้าไม่ได้นะครับ หรือว่าเข้าเว็บไม่ได้เลยนะครับ เรารู้แล้วแหละว่าเราใส่โค้ดไว้ตรงส่วนหัวและท้ายบอร์ดนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาทำการแก้ไขกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ การใช้งาน Hosting นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเราต้องใช้โปรแกรม FTP FileZilla นะครับ ให้เป็นนะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการทำวิดีโอสอนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ พอเราทำตรงนี้เป็นแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มแก้ไขกันนะครับ โดยล็อกอินเข้า host ของเรานะครับ ด้วย FileZilla นะครับ เชื่อมต่อนะครับ Public นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับ 2 ไฟล์นี้ซึ่งเป็นนี่ครับ footer ก็คือส่วนล่างนะครับ header ก็คือส่วนบนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ว่าเราใส่โค้ดไว้ตรงไหน ก็คลิกแล้วก็ลากออกมานะครับ ทั้ง 2 อันเลย ทั้ง 2 อันเลยนะครับ มาที่หน้าแรกนะครับ นี่ 2 อันนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ กับ Notepad นะครับ แล้วก็กด Ctrl A นะครับ ลบออกให้หมดนะครับ Save ครับ เหมือนกันครับ ทั้ง Header Footer นะครับ หรือเราอาจจะเก็บไฟล์ไว้ก่อนนะครับ เก็บไฟล์ไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าลบให้หมดเลยก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยทำใหม่ หรืออาจจะเก็บไฟล์ไว้ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ refresh สักนิดนึงนะครับ นี่ครับ เหลือ0อันนี้คือหมดแล้วนะครับ ก็จับลากมาทับทางนี้ เขียนทับตกลง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ทาง header footer ตกลง แล้วก็ไปเข้าดูหน้าเว็บนะครับ กด refresh กด F5 นะครับ ก็จะได้กลับคืนมานะครับ แล้วก็ปรับแต่งเว็บกันใหม่นะครับ